อีพอก็ตำเครื่องใส่แล้วอีพอสิคนใส่จังซี่เลย อืม เพียขี้ควายขี้งัวสุดๆเลย ขี้เพี้ย ขี้ตัวงัวตัวควาย เอออย่ายกขึ้นมึงดู เฮาก็ได้ได้เติบแล้วน้องไหม อืมเริ่มสิเป็นไส้อั่วละ
สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาอยู่กับซ่องน้องแฝดบอมอยู่เนาะแต่ว่ามื้อนี้มาอยู่กับบอมเนาะทุกคนเพราะว่าน้องอยู่เพิ่นไปธุระอยู่ที่ป้าเนาะทุกคนมีภารกิจอยู่ที่ป้าเนาะแต่เดี๋ยวจักหน้อยน้องอยู่ก็มาเนาะรอติดตามว่าน้องอยู่ไปไสเดี๋ยวจักหน้อยน้องอยู่มาตอนนี้อยู่กับน้องบอมกันทุกคนนี่ตอนนี้น้องบอมสิมา มีภารกิจมาเฮ็ดนี่ทุกคน นี่ก็คือซีนอ่า ซีนตัวข่วยเนาะเพราะว่าแม่อ่ำมื้อเช้านี้แม่อ่ำเพิ่นไปตลาดมื้อเช้านี้ แล้วเพิ่นซื้อซีนข่วยมาเนาะแล้วเพิ่นให้น้องบอมเฮ็ดอยู่เหือนท่าแล้วเพิ่นกับ แม่อ่ำกับน้องอยู่ไปป้าเนาะทุกคน เพิ่นก็ให้น้องบอมฟักท่าเนาะเดี๋ยวน้องบอมสิมาฟักท่าเพิ่นสิเฮ็ดอ่ะไส้กรอกไส้กรอกข่วยเนาะทุกคน เพราะว่าแม่อ่ำว่าเพิ่นสิเฮ็ดไส้กรอกข่วยไว้กินมื้อนะไว้กินหลายๆมื้อเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบอ่า วิกฤตแด่แล้วก็เฮ็ดแบบอาหารอาหารตุนตุนตุนอาหารไว้อาหารตุน <laughs> ตุนอาหารไว้เนาะแล้วน้องบอมก็สิมาซอยท่าแม่อ่ำนะทุกคน อันนี้คือซีนตุกหวยเราจะซอยแล้วเราจะฟัก เพราะว่าบอมเอาผ้ามานี่ก็คือผ้าอีโต้เนาะที่ไปรับมาเมื่อกี้นี่จะดำๆหน่อยนึงเนาะทุกคน <laughs> แม่อ่ำบอกว่าซอยซีนซอยตอนน้อยๆแล้วก็ฟัก เดี๋ยวน้องบอมสิฟักแล้วแล้วก็ถ้าแม่อ่ำมาแล้วเราก็สิไปเฮ็ดเนาะทุกคนเพราะว่าอ่ามื้อนี้น้องบอมมาเปิดคลิปอยู่ที่เหือนเก่าเนาะทุกคนเพราะว่าน้องบอมบ่ได้ไปอยู่ที่เหือนใหม่เพราะว่ามันฮ้อนแหงตอนนี้เป็นตอนสวยมันฮ้อนแหงมันฮ้อนหลายทุกคนตอนนี้ ก็เลยว่ามามาซอยอาหารมือมาซอยซีนมาซอยอาหาร มาซอยซีนอยู่ที่เหือนเก่า เพราะว่าเหือนใหม่ของน้องบอมมันเป็นมันฮ้อนหลายแล้วก็เป็นแบบว่าเหือนครัวหันกะมันบ่ได้ติดกับเหือนใหญ่ก็เลยว่าย่างไปย่างมาเที่ยวไปเที่ยวมาแล้วมันฮ้อน เลยอาสามาเฮ็ดอยู่ที่เหือนเก่าพี่ ส่วนน้องอยู่กับแม่อ่ำกับไปป้าเนาะไปภารกิจป้า จะมาเฮ็ดไส้อั่วไส้อั่วไส้กรอกวะ คนส่วนหลายจะเอิ้นว่าไส้ไส้กรอก คนส่วนหลายก็จะเอิ้นว่าไส้อั่วแต่บ่ฮู้ว่าสิเอิ้นว่าไส้อันใดแท้เนาะ <laughs> มีดกะสิประมาณนี้เนาะทุกคนเอาอันนี้มัดเอาเนาะ <laughs> เพราะว่ามีดอยู่ที่เหือนไม่บ่ได้เอามาจากดวง โอเคทุกคนตอนนี้น้องบอมกับฟักไปที่เรียบร้อยเนาะอ่านก้อนสีฟักแม่นเฮาซอยแบบเมื่อกี้นี้ก่อนเนาะทุกคนแล้วเฮามาฟักฟักบ่ให้มันมุ่นหลายเนาะให้มันเป็นแบบนี้ให้มันเป็นแบบติดๆกันเนื้อมันเป็นจะเป็นอย่างนี้เนาะนี่ ส่วนน้องยูก็มาแล้วเนาะทุกคนน้องยูต้องรอรุ่นเนาะน้องยูไปสิใดเนาะเพิ่นไปเอ็ด อีกได้ <laughs> ต้องรอรุ่นเนาะว่าน้องยูไปสิใดมาอ่าเร็วๆนี้เนาะจะเอาคลิปนั้นลง <laughs> ตอนนี้เฮาก็สิมาเฮาก็ฟักแล้วล่ะเฮาก็สิมาเอ็ดใส่ใส่คอกว่าใส่อั่วอยู่
ใส่กรอก
ใส่กอกฉันจะฉันจะเรียกว่าใส่อั่วนะ
ใส่ใส่ ใส่ ใส่ยัดเอ้ยซีนยัดไส้
ซีนยัดใส่
เออ
ซีนยัดใส่อาเพียเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิมาเฮ็ดกันเลยทุกคน
เราจะเอาเพียใส่นำเนาะ
เอาเอาใส่ตีใส่เพีย
เพียนำเพีย
เออเอาน้ำเพียกับน้ำเพียเนาะ
มา เดี๋ยวเราก็สิเริ่มลงมือเฮ็ดกันเลย
ยัน
ทุกคน อีพ่อเพิ่นสิมาตำเครื่องแทนอีแม่เนาะนี่อีแม่เพิ่นก็ไปล้างไส้อยู่
เออ
อยู่เฮือนครัวอยู่ศาลพุ่นเนาะ อีพ่อจะมาตำเครื่อง มีอันเดอร์เซอร์แด้นี่นะ มี
มะเขือหัวกระเทียม
มะเพ็ดหัวกระเทียมใส่ใส่ไปแล้วเนาะ
เกลือหน่อยนึง
เกลือหน่อยนึง ใส่มากเค็มมากสวะ
เป็นหนัวหน่อยนึง
ใส่เยอะอร่อยเยอะ
ใส่ลายหนัวลาย
อ่าเดี๋ยวจะใส่ลายหนัวลาย ตามเข้าไป
มันติดนี่เส้นกันบ่ได้ป่ะ
โบเซอร์ที่ถัดแม่เด้
หมก หมกพริกจะบ่เสื้อป่ะ
พริกไทยที่เสื้อลำกันหรือวะ เนตำพริกไทยก่อน
โอ้ย ยำมันบ่แรกว่ะ เนาะ อืมมันลอกกันยามเลยบ่สนใจมั้ยยัง
อีพ่อกินเนาะเพราะแม่นเฮากิน
ต้องสนมันนะ มันบ่อยากลอกกับลอกเลย
อีพ่อกิน
งับมันแล้วหรือบ่
อันเดียวบอนเปื้อนๆให้อีแม่กับมาไอเมียนเอ้ย อันเดียวเอาหลอกอะไร เดี๋ยวเราจะไปบึ้งไส้อีแม่อีแม่ล้างไส้อยู่เนาะ
ยามัน
ตอนนี้เรามาบึ้งไส้อีแม่ล้างอันนี้ก็คือไส้ไส้อันเดียวแม่ไส้งอไส้ขวดไส้หมู
ใส่หมู
ไส้หมู ไส้หนูเองค่ะ
แต่ว่าที่ซื้อซื้อ
เวนตายเลยไส้หนู
ไส้กรอกข่วย
จะเป็นซีนควายเนาะอันนี้เนาะไส้แล้วเป็นไส้หมู ซีนควายนี่ บ่ฮู้ว่าสิแซ่บบ่แซ่บเด้อเพราะว่า บางคนเอาซีนหมูบางคนเอาซีนควายใส่ บางคนก็เอาซีนงัวใส่นะพ่อเนาะ
แซ่บเหมือนกัน
อีพกตามเพลงขนาดบุบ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 บุ เฮือนลุไปพรั่ว บ่แม่นเด้อดอกสิลุหลังคานี่ติหลังคาลุควัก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 อยู่ เฮือนหลังเก่าของเฮาอันนี้ แม่นเด้อแม่ ตู้เย็นเพละ ไม่เมื่อกี้เพิ่งรีวิวไปอยุช่องอาจารย์เนาะตู้เย็นนี้ม่านยกยกไปสองพัน ซื้อแต่ตอนน้องจูน้องบอมเกิดแต่สองพันเด้อ ตอนนี้ มันจะปีแล้ว <laughs> ห้าแต่ย่องบานสุดขวบหนึ่ง สิปีละ นี่เนาะ เฮาก็สิอีพ่อก็ตามเครื่องใส่แล้วอีพ่อสิคนใส่ไปสิเลย อืม ซึ่งก็มีอีเมมันนะแม่แม่แซวบีเพียสนำมาแม่
เออ
โอ้ เพียใส่น้ำ จางมา จางแล้วตึมเกลือใส่เนาะ มีแค่นี้เนาะทุกคนมีเกลือเป็นนัวเพชรพริกไทยใส่ แล้วก็น้ำเพีย
เอาไม่ได้ตำไม่ได้
คือมันก็
แม่บ่ได้ตำ
ตำหัวคือใช่ปะ
บุญตำหัวฉันคือเสือ
เอ้าสูบ่เอามา
ไปข้อไปบ่อม
ก็ได้บ่ก็ได้บ่สัก
อันนี้ก็เป็นน้ำเพีย เพียสุดๆเลยเนาะ เพียขี้ควายขี้งัวสุดๆเลย ขี้เพีย ขี้ตัวงัวตัวควาย เฮาบ่มักว่าขี้เพียเฮามักว่าขี้ตัวงัวตัวควาย
บ่ซื้อหมด
แม่บ่ตองเลยว่าตองติแม่
ก็มีหอที่หามันคือปันสูงนะ
นี่อันตองตรงนี้
แม่นเด้อขี้ห้า แม่นเด้อขี้ห้ามัน
ที่หาที่เนื้อที่
ขี้ขี้ใหญ่ๆมันมา
มันกินนะ ที่อาหารมันกินนะ
อืม อืมเขาก็ หน้าตามันก็สิออกไปสีหอมๆเนาะ
ที่เดี๋ยวอันตองทะเลาะ ทะเลาะตองนี่บ่
สะเลาะอยู่ อยู่เหือนหลังไม้เพิ่นหมด
แต่มันค่อยรีเอามันนอนแล้วก็ค่อยรีเออ
แล้วกินขี้ห้ามันละ
โอ้โหตองนี่
ว่าสิ นายไปแล้วกินดีว่าพอดีแล้ววันนี้ตึมเกลือใส่
โอ้คัดตองนี่
ลองมึงดูอีพ่อเพิ่นเป็นเซฟเนาะแต่ละเทื่อน้องแฟดนี่เฮ็ดกินเพิ่นว่าเค็มๆลองให้เพิ่นเฮ็ดเบิ่งดูเพิ่นสิว่าจังได๋
ล้างดีๆให้ปั้น
อืมเฮาก็คั่นมาโดนเติบแล้วเนาะอะไรแบบนี้ มื้อนี้เซฟพ่อกิกับเซฟกระทะเหล็ก จะมาตำกัน
อาเมนน้อง อาเมนน้องอยู่นี่มันเซฟกระทะใหม่กับเซฟกระทะคว่ำ
จากแม่น้องอยู่จากน้องบอมเลยแหละเซฟกระทะความ
เปล่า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 คันไว้ก่อน
เออเสือตอนนี้หรือบ่
สิตองเพีย สิตองเพียซะละสิตองเพียซะละ
แม่อันนี้อันนี้
หมดสนิทเลยแม่
แบบว่าแต่งกินแบบแบบว่าแต่งกินอันสามัคคีเนาะทุกคน
เออ เนาะมีน้องบอมมาซอยหัวกระเทียม
เฮ้ย
เออหัวหัวสีคือหัวสีไข่
เธอซอยเธอก็
อีแม่กับเป็นคนตองเพีย โอ้ไส้ไส้กรอกไส้อั่วสุดนี้แซ่บอร่อยสุดๆเลยแหละ
อีพ่อก็เป็นคนคน
มันซื้อหลายได้แต่ซื้อหลายมันนำทางเถอะ พ่อเลยบ่
บ่ แม่
โอ้ขมแล้วขมแล้วค่ะเอาบีซื้อ
อีแม่ อีแม่อีแม่แจะขี้อันขี้งัว
เอาบีซะได้ไหม
เอาน้ำบีซื้อ
คือน้อยนะ
ได้
พอแล้วพอบ่คมเฮงกูแซ่บ
น้องอยู่มักเนี่ยหวานหวานเนาะคน
หอมเนาะ ยันน้องบอกบ่มักเฮงกันเด้เอาอันเดียวกินก็เอ๊ะขม
คันบ่ได้นี่บ่เป็นก็คันบ่ได้มันบ่เข้าเอือ
คันบ่ได้บ่เป็นอีก
บ่เข้าเอือดเข้าเกลือ
เห็นว่า
เออเข้าเด็กก็เดี๋ยวว่าเอาเข้าล่างสนามก็ได้แม่นว่า
น้ำส้ม
กะล่างว่ะ
ถ้ามักส้มก็เอาเข้าซะ บ่มักส้มก็บ่ซื้อ
บ่มีเข้าดิ
ตามใจตุเจ้าเลย
บ่มีเข้า
ถามแต่ว่าคนกินนี่มักบ่มันสีส้มๆนี่มักบ่ก็มักแล้วก็
บ่มีเข้า
นะ
มักแล้วก็เอาซื้อ
มัก <laughs> มักเลยว่ะ บางคนเอาเข้าใส่เนาะ บางบางคนก็บ่เอาใส่ตามเต้เนาะ ตัดสินใจเลือกเอาเซอร์ก็ได้อันนี้จะเป็นไส้มันยกไส้บุ้งดูแม่ อ๋อไส้ยาวขนาด
ตกเนาะอืม
ไส้หนู ไส้หมูเป็นไส้หนู หอมเนาะเดี๋ยวนี้มีกลิ่นอัน หัวซีไข่เข้ามาซะอีกหอมขนาด
อันผมบ่
คมบ่พอ
บ่ขมแล้วเซอมา
เชื่อไหมแจกไหมจะเอา
เอาจนคมมึงวะ
ต้องซะอีกละ
บ่
บ่คมนะอ่ะแจกไหม
บ่
ยานเนี่ย
<laughs>
ยานเป็นกระดอยป่ะ
เบิ่ง ซีนสุดๆเลย
งวดไปตามได้ไหมจะซื้อบนเดียวไหม แต่บนเดียวมันก็อยู่บนเดียวเขาเนี่ย
อ่า อันนี้คือขี้เพียเนาะขี้ขี้เพียนี่ก็คือขี้ตัวงัว
ปันลงปันลง มันฮะ
นักลวกลงมันหัดอืม
พอแล้วแหละ
โอ้
อืม เพื่อไล่บ่ได้
บอมสิ้น
เดี๋ยวเราก็สิมายัดไส้เนาะทุกคน
เสื้อลายมันจะแซ่บเนาะ
เครื่องปรุงมันก็แค่นี้เนาะทุกคนไปเฮ็ดตามก็ได้ เดี๋ยวเราก็สิมา
บอมสิ้นลูกไปเอาน้ำมาเถอะแม่
ว่าภาษาอัน
น้ำพุ่งนี่
<laughs> นั้นละเด้นะ เดี๋ยวเราก็สิมายัดไส้เนาะนี่ไส้ของเรา
นี่มันไม่มีปะ
ตอนนี้อีแม่ก็ยัดแล้วเนาะ
เอา
แม่แม่อุปกรณ์มันแม่ยกเฮาเบิ่งดู อีแม่เอาบ่วงยัดไส้มันจังซี่เนาะยัดยัดเข้าไปนี่
บวง
นี่ยัดเข้าไป ยัด
มันว่าไง
เออ เออยัดเข้าไปละจะเป็นเซอันแบบนี้นะทุกคนมันจะแซ่บก่อนอยู่ที่ตลาดเราอยู่ที่ตลาดเพิ่นเอาอันนั้นเอาอันนี้เซอร์กับซีนบ่สดแด่อันนี้จะเป็นซีนสดเลยเนาะ เราจะมาเค็ดกินดนๆเอามาเค็ดกินเทื่อนึง อืม เราก็ได้ประมาณนี้ละ จะเป็นไส้ละบัดนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวจักหน้อยเรามาเบิ่งอีกครั้งหนึงว่ามันจะเป็นจังใดเนาะเฮาสิเมิดไส้นี่บ่จะว่าพอดีบ่ไส้นี่แม่
มันจิพ่อ
เอาพอว่า
ใส่ก็เหลือละเอ้ย
อืมใส่กระเลือ
มันจงหลายโพดหัน
เอออย่ายกขึ้นมึงดู เฮาก็ได้ได้เติบแล้วเนาะแม่ อืมเริ่มสิเป็นไส้อั่วละ
เกือบเกือบเป็ด
อืมใส่แตก
อ๋อ
จ้ามัน
ใส่แตก
ใส่แตก
<laughs>
ใส่แตก
ใส่แตก
ฟังไว้
ใส่แตกใส่ดอยนะเขาว่าใส่แตก
ใส่แตก
ใส่โลความลาว
ใส่ลัว
ใส่แตกอ่ะน้อย น้อยอิ่มแล้วใส่แตก
ใส่แตก
น้อยอิ่มแล้วใส่จะแตก เขาเอื้อว่ายัดน้อยยัดสแตกกินหมดป่านะเขาว่า
ใส่โล
ใส่แตก บ่ได้ดีเด้อใส่แตก เขาใส่โล่เออเขาใส่โล่มันหัวออก จะใส่ครับ
ไซโล
อืม
โค้งเป็นแบบนี้แล้วเนาะ
อืม
อ๋อเขาก็มัดแล้วเนาะตัวนี้ เอามืดรอใส่หัน ยังวะ
ยังแต่มันใส่แตก
เออเดี๋ยวมันใส่เตียง
ใส่โล่
<laughs> เดี๋ยวมันใส่ลูแล้วเขาก็เลยว่าได้สิมัดจากสิละเอ็ดมัดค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 ดแต่ละอัน แม่เขาเอิ้นว่าจังเดือก็ใส่ยัดอ้วสิวะอ้วอันเด้อ
ใส่กรอก
ไส้กรอก
ใส่กอก
ใส่หยังอั่วนึง
เว้าอีกคำหนึงแม่นเด้อใส่ยัด อันเด้อก็
ใส่ใส่อั่ว
เว้าอีกคำหนึงก็ใส่อ้ว
ไส้กรอก
<laughs> อีแม่เพิ่นสิเจาะเจาะเจาะจังซี่เนาะเวลาเฮาไป
มันมีลม
เวลาเฮาอัน เอาไปอันเด้อก็เอาไปข้างไฟเออเว้นเอาไปย่างแล้วมันจึงบ่แห้วลงอย่างน้อยเพิ่นว่ามีคนมาลักกิน
ตาเป็น
อันเข็ม
มันเมื่อยเด้อ
ตาน้อย
นี่นะมันหมดอ่ะ
มันเมื่อยเด้อ
กะสิว่าบอมไปซ้ออีกแม่เข้มนะใหญ่แฮใหญ่ว่าเบิ่งแม่ทุกคนน้องบอมไปเอามาให้อีแม่เบิ่งแม่
กูหักก็เห็น
เอาแม่จิ้มแค่อะไรบ่
ใหญ่แค่ใหญ่ว่าใหญ่พิลึกพิลังเอ้า
แม่จิ้มเคี้ยวสิเด้อ
นั่นบอกทุกเขาทางข้ามไปข้ามมาเห็นไหม
ตก
มาจานตุบงแปม
ป้า
อยู่ไสบงแปม
เมื่อกี้โดดออกมาเมื่อกี้ยังเท่นมีเลย
มึงมึงสลีกูไป
เออ
อย่าอีพอค่ะเจออีพอสิไปเอาเหอะ
เอาน้ำมังนาวหันในมันจังหน่อยจังยาว
โอ้ยเขาเอาแม่นะบอกทุกน่ะ สับแค่นี้
คุณเน่าคุณอีพอสำคัญ
อืมสับแค่นี้นะมึงแม่เอาบุมีน้ำเนี่ย
โอ้อันนี้น้ำ
โอ
อืม
อัน้นี้ใหญ่พิลึกพิลัง
ยพอ ที่เอาใส่ขา
โน้ไปแก้เอาเอ้ย
มึงไหม มึงงามน้ำของน้องบอมน้ำของอีพอ
อ้าวมันก็สิโลเนาะ แปะ
เบิ่งอยู่
แปะแปะแล้วก็แล้วเอ้ยเสียสิแทงสอดแทงสอด
ก็แท่งสอดบ่
ว้าย ลมเถอะ
ที่เดี๋ยวใส่แตกอีบอมเห็นเมื่อกี้นี่
แจ็คเขาก็บ่ฮู้
แตกเลยตาลาย
กูก็เห็นบ่แตกหรอบ่
ตาลาย
นี่พี่
แห้งเลยบอกเอาไปไหมบอล โคตรเถามันแห้งก่อน่
บ
ตัดนี่
มันสิเหี่ยวเจ้าติ
เนาะ ตัดบ่ตัดนี่บ่
อีพอเอ็ดใส่กอกเนาะเอ้ยบ่แม่นอี
บ่
เฮ็ด
พอเอ็ด
ตัดนี่บ่
สินตอก
เฮ็ดเริ่มเป็นตาส่งแต่อยู่แต่กินเฮาเขาเข้าหานเจ้าเด้
พอจับเส้นนั้นยกขึ้นมึงดูพอ นี่เนาะ ตอกหนึงของเพิ่นเพิ่นก็จะประมาณนี้
เอ็ดเสื้อควายก็ได้ มันจึงได้กินหลายนะแนวคิดในกินสองคนต่อตอนเนาะ
โอ้ ยอมอันนี้ก็ยอมคือกันเด้อ
เฮงไปลึกไปล้าง
คันเข้าหานรูปทื่นตายเลย
เอาสิไปทุกมื้อเลยหันอีพอหัน
กิน ให้กินสองตอนแล้วก็ยังว่าบ่อิ่มอยู่เนี่ย
เอาไปหานเจ้าซุมื้อเลย
เกิด เกิดเรื่องรถเพื่อกินสองตอน
ตอนละพันอีกได้หันเฮ้อ
อืมอันนี้
อีแม่เพิ่นก็เอ็ดได้ไปได้แล้วเนาะนี่
กินสอง
ตาเขาคืนใส่เบื้องนี้
ซีนนี่
ใส่แตก
อีแม่เพิ่นไปแต่เช้าแล้วทุกคนจึงได้ถ้าบ่ได้แล้วก็เกือบบ่ได้กิน
บ่แม่นไปแต่เช้า
ซึ่ง เดือนหนึงเราจะได้กินเทื่อนึงเพราะว่านำบ่ทัน
อันนี้น้องอืม
กายเดือนนึงติ
มันบ่แม่น น้าสาวเอาเฮอก่อน แม่เอาตัวนี้
ต้องขอบใจผู้ใหญ่ใจดีน้องสาวอีแม่เนาะ
แม่น
<laughs> แม่ซื้อโลหนึ่งน้องสาวอีแม่ให้โลหนึ่ง
เอามันฆ่าสัตว์เนาะ
แบ่งเพิ่นแบ่งเพิ่นเพิ่นกินสามตอกใบละห้าขีด
แม่มากินนั่นเนาะมันเป็นพวกฆ่าสัตว์เนาะ
ขอบใจ น้องสาวสนับสนุน
ใหญ่ <laughs> ตอนนี้ ยังอีกหน่อยนึงเลยอีแม่ก็สิใส่ให้หมดเลย แม่ยกใส่เบิ่งดู
ยกใส่หัวใจใส่อยู่ในท้อง
<laughs> ได้สองสี่หกเจ็ดเจ็ดคโล
บัดของใส่แล้วน้อยหน่อยเนาะ
ยังยังบ่หมด พอดิโป้แหละกินตามคำหมดละ
เนาะ แซ่บเลยล่ะ ตั้งแต่ใส่ไอ้ใส่กรอกมาไอ้เจียวหันเลยแซ่บกว่าหนู
เท่าตัดนี่เขาก่อน
เออสุดนั่นแหละแซ่บ
แซ่บแท้แซ่บว่ะ กินข้าวกิน
แห้งปิ้งเลยแห้งมัน
เนาะแห้งแห้งกินข้าวแล้วแห้งแซ่บเลย
อืม
แต่แต่มันเอา
แต่เสียดายแต่เพิ่นเอ็ดไอ้น้อยพูดไอ้น้อย
มันเอาชิ้นเลือมันเอาหนังหมูเลือ
เท่าปมือ
เออ
ฟักใส่
นั่งหมูจากอันเดอเลยอันงยิกมาย่อยตะมูอะไรเจ้าเอ็ดนะ
อืม เหลือขายนะ
ป้าทุกคนตอนนี้อีเมเพิ่งกระคอดแบบนี้เนาะเฮาสุดแล้วเฮาคอดพร้อมยานมันหลุด จากนั้นมาเซาะซีนออกไปหมดละบดมาเซอละ
นี่ใส่ยังเหลือบักหลายๆแต่สิหมด
ป้าใส่ยังเรือบักกะได้เนาะ ต้องการ ต้องการซีนใหม่ <laughs> ตอนนี้ปู้ใส่ยาวเฮยาวว่ะ
การซีนก็ได้เป็นงบประมาณมื้อแหละ
อ๋อเว้ยเว้ย อันนี้คือไส้กรอก ฝีมือของพวกเราเองเนาะ
ใส่กอกกันเด้อ
ไส้กรอกงัว
ใส่กอกควาย
เออไส้กรอกควาย
ฮะ ฮะ มา
ซีนนี่เป็นซีนควายแต่ว่าอ่าไส้นี่เป็นไส้หมูเนาะ
เพราะว่าใส่ขวยบ่มีเลย
เออเป็นไส้หมะ
คือว่าไส้ควายบ่มี
ไส้อั่วหมะ
ไส้อั่วมาบ่เคยกินก่อน
โอ้แซ่บแซ่บ
อ่ะอีพ่อเคยกินแล้วได้เบิ่งเนาะ
อืม มันบ่แล้วดอก มันบ่เตอหัน
นี่เนาะทุกคนเฮาได้จักอันแม่เฮาได้จักไส้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใส่
ได้จักดู เก้าอันว่ะเฮาได้เก้าอันเนาะนี่เก้าอันแบ่งกันโอ้ ได้ผู้ละ สองอันกับผู้หนึ่งหัน อีกไอหนึ่งหันเลือไอหนึ่งหันห่านซี่เนาะ <laughs> บ่ห่านก็คืออีพ่ออีแม่เนาะเพิ่นเป็นคนเอ็ดนาน ส่วนคลิปนี้มันก็ง่ายๆเนาะทุกคนไปเฮ็ดตามก็ได้เนาะใส่ ใส่กรอกเฮาบ่ทาไปซื้ออยู่ตลาดเนาะเพิ่นว่าอยู่ตลาดมันแซ่บอยู่แต่มันมันบ่เป็นซีนสดเนาะเพิ่นเอาปอกเอาแป้งเอาอันนั้นเอาอันนี้ใส่มันจะมีหลายอะไรแนวเนาะเพราะเฮาเฮ็ดเอง
ว่าน ว่าน น้ำตาลเสื้อ
เจ้าเฮาก็ได้ไปซื้อซีนมาแล้วก็มาเฮ็ดเองเท่านั้นเนาะ
ว่าน
แล้วถ้าเฮาเฮ็ดเองเฮามักสูตรใดจะเฮ็ดเอา
แม่นมันจะแซ่บกว่า
อืมแต่ว่า ถ้าไปซื้ออยู่ตลาดอ่าเรื่องแซ่บก็แซ่บอยู่แต่ว่า บางคนนี่ก็บ่พอใจตัวเองเพราะว่าตัวเอง
แม่น
มัน
มักต่างกัน
ของกินล่ะอยู่นำผู้มักเลย
แม่น
มักต่างกัน
แล้วเราก็จะเอาไปย่างเนาะตอนนี้เราจะไปย่างแล้วเฮ้ยมันแห้วอันนี้ยังกินบ่ได้ได้นี่ต้องไปย่างแล้วก็ไปนึ่งแล้วก็ไปมิ่งไฟอีก ตามแต่เนาะบางคนก็เอาไปย่างให้มันแห้งแล้วก็ไปเผากินเอ้ยบ่แม่นเอ้ยไปไปจี้เอ้ยบ่แม่นเอ้ยไปปิ้ง ไปปิ้ง
บางคนก็ไปย่างให้มันแห้งแล้วก็ปิ้งกินเลย
ซึ่ง แม่นแต่เฮาสิเฮ็ด
บางคนก็ย่างแห้งแล้วเอามานึ่งนึ่งแล้วจังมาปิ้ง
อืม
อืม
เฮาสิเฮ็ดแบบนั้นเนาะมันจึงมีคะหลายขั้นตอนแล้วมันจึงแซ่บ
อืม มันจึงแซ่บจึงหอม
คันกินง่ายแล้วมันบ่แซ่บต้องกินยากๆเอ้ยต้องเฮ็ดยากๆแล้วมันจึงแซ่บ <laughs> คลิปนี้เฮาก็สิลาทุกคนไปก่อนเนาะถ้าใครมักที่เฮาเอ็ดไส้กรอกให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาทั้งสี่คนเด้อและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปของพวกเฮาเนาะบ๊ายบายคลิปนี้พอบ๊ายบายเด้อ
จิ้มได้ไหม
เอาเกือบใส่กรอกนุด